มาพบกับเกม Minecraft อีกเช่นเคยนะคะ จาก EP ที่แล้ว EP ที่ 3 เราได้ไปลงถ้ำลึกๆกัน วันนี้เราจะมาตามล่าหาเพชรกัน โอเคค่ะ ไม่การเสียเวลานะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างนะ คือเราไปขุดอุโมงค์อะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้วเราเจอกับ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เอาสโมกเบลอ โอเค ก่อนอื่น แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์อะไรครบก่อน มีอีเตอร์เราต้อง craft อีกนะ เราต้องใช้เหล็กนะคะ ช่วงนี้รวยเหล็กค่ะ โฮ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 ดูสิคะเหล็ก <laughs> เหล็กมีแค่16แท่งฉันก็รวยแล้วอะ ไหน อีเตอร์เหล็ก โอ้โห อีเตอร์เหล็กทุกคน ไม่เคยใช้อีเตอร์เหล็ก <laughs> มันจะตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ มันลึกมากเลยนะ นี่ก็ไปขุดใช้เวลาที่นานมากเลยทีเดียว ไปดูเทคนิคอะไรมาแล้ว นี่เลยเขาให้ขุดแบบนี้นะคะ เราถึงจะเจอกับพวก แร่ธาตุอะไรเนี่ยมันหายากเนาะ แร่แล้วอะอันนี้มันคือ แบบหนึ่งนะคะ กระตุกเกิดจากสาเหตุอะไร โอเค อย่าให้ฉันมีคอมนะ ใช้โน้ตบุ๊กมันก็จะกระตุกนิดหนึ่งนะคะ ก็ขออภัยนะคะ บางครั้งภาพก็อาจจะไม่ชัดนะคะ นี่คืออะไรสักอย่างนะคะ ที่มันเป็นสีแดงๆนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรใน Minecraft มันคืออะไร ใช้นี้ขุดได้ไหม นี่ จะรอจังหวะนี้มาโดยเฉพาะนี่มันคือ แร่อะไรสักอย่างนะ และสิ่งที่เราเจอนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เราก็เจอแร่อันนี้อีกแล้วก็ขุดไปแล้วก็เก็บไว้เอาไว้ขุดในคลิปนี้เอามาโชว์แล้วก็เจอกับ ทุกคนคะนี่มันคืออะไรคะทุกคนอาจจะรู้ใช่ไหมว่ามันคือ ก้อนหินธรรมดาธรรมดาที่มีสีฟ้าไม่ใช่แล้วค่ะที่มันคือ เหล็กไม่ใช่เหล็กสิ นี่มันคือเพชรค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหินที่แบบขุดไม่ได้นะ คือมันมาใต้ ขั้วโลกแล้วอะ ใต้โลกแล้วอะ มันไม่สามารถขุดได้นะคะ ใช่ อันนี้ขุดได้ไหม เฮ้ย อันนี้ขุดได้เหรอ เราก็คิดว่าต้องใช้อย่างอื่น ที่ไม่ใช่เหล็ก โอ้ ได้มาแล้วเพชร2ก้อน ยังไม่หมด ยังไม่หมด เราไปเจออะไรอีก เพชรกองมหึมา เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ไง โอ้โห น้ำตาจะไหลเลยทุกคน นี่มันคือก้อนเพชรขนาดมหึมาที่ฉันไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตนี้ เพชรผสมกับอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยว ขอ จึ้งไว้ก่อน ขอจึ้งไว้ก่อนค่ะ เพื่อเก็บไว้เป็นภาพที่ระลึกสำหรับปกคลิป <laughs> โอเคค่ะ เราทำการเก็บเกี่ยวดีกว่า 2 3 4 5 6 6 ก้อน เรียกได้ว่าก้อนมหึมาเลยเหรอเนี่ยแค่6ก้อนเอง มันคืออะไรเนี่ย ไม่รู้ เคยเห็นอันสีฟ้าๆแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร เราจะมาตามล่าหาเพชรกันของทุกคน โอ้เก็บไม่หมด คือการขุดขึ้นไป ขุดเข้าไป ได้ยินเสียงอะไรแบบปู เฮ้ย เกือบไม่ทัน ตรงนี้ขุดไม่ได้จำไว้ไอ้สมอง ขุดไป บอกว่าอย่าขุดดิห่วย ไอ้หมีบ้าเอ้ย แนะนำไม่เอาทอสไว้ข้างนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการเอาอีเตอร์ ไว้บนขวามือ ขุดไปเรื่อยๆ หวังว่าเราจะเจอเพชรกองมหึมาที่อยู่ตรงหน้าเรา คงเป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง ก็เป็นไปได้สิคะ การตามล่าหาเพชรครั้งนี้จะเจอหรือไม่ ทุกคนคิดว่ายังไงคะ เราจะเจอกับเพชรหรือไม่ เอาอีกละ ไอ้ก้อนหินสีแดงๆอีกละ สึกเบื่อไอ้ก้อนหินสีแดงๆจริง เอาไปเผื่อก็ได้เผื่อมีประโยชน์อะ แค่นี้เองเหรอ <laughs> เหมือนว่าฉันจะได้ยินเสียงลาวานะ ฉันมองว่าฉันจะเจอเพชรอยู่ตรงหน้าฉัน แล้วฉันก็เจอกับ หินสีแดงๆโง่ๆอีกแล้ว แต่ก็ขุดไปเถอะอย่าเรื่องมากไอ้สมอง เราต้องขอปฏิหารย์หลวงปู่เข็มแล้วละมั้ง เนาะ โอ้โห คือจะบ้า เดี๋ยวเราก็ไม่ได้จริงจังกับการหาเพชรถึงขนาดนั้น นี่คือลาวาหรือเปล่าทุกคน มันจะไหลลงมาแล้ว อ๋อ ไม่ใช่เนาะ มันสว่างเพราะแสงอันนี้มันเฉยๆ ชอบเสียงมากเลย มาลงกองเกงมาลงกองเกงงงเงงงงเงงชีวิตเธอ มันเสียงอะไร มันเสียงเพลงอันนั้นนี่ ลาวาอีกแล้วทุกคน ฉันว่าฉันควรอุดเร็วๆนี้ อ้าวชิบหายเลยไง <laughs> บันไดอุด <laughs> ไอ้สมองเอ้ย ฉันควรอุดให้เร็วกว่านี้ ไหนลองหาบริเวณนี้ดิ เผื่อฟุกเจออีก บริเวณที่เราเคยเจอเพชรมาก่อนนะ อันนี้ มันน่าจะมี เพชรนะ เพชรน่าจะเป็นอยู่กันเป็นแถวๆเป็นหมู่นะ ตราบใดที่เราหาเพชรไม่เจอในคลิปนี้เราไม่ต้องปิดค่ะ เราต้องหาให้เจอค่ะในคลิปนี้ และอีกประเด็นคือฉันควรเอาพวกมาด้วยนะ ฉันควรหาพวกมาด้วย เจอกับฐานนะ เก็บไว้ก่อน ฐานโง่ เฮ้ย โอ้โห เพชร เฮ้ย 2 อัน เฮ้ย ในที่สุดเราก็เจอแล้ว โอ้โห หานานมากเลย มันอยู่ตรงนี้เอง มีกี่อันเนี่ย 4 อันนะคะ 1 2 3 4 5 6 โอ้โห คุ้มค่าจริงๆทุกคน หามานานเลย หามานานมาก จริงๆ น่าจะหมดแล้วบริเวณนี้ แต่เราก็ขุดไปเรื่อยๆดีกว่า เผื่อฟุกเจออีก <laughs> ตามล่าหาหินฟ้ากันหรือไม่ เคยเจอหินฟ้ามาแล้ว แต่มันก็ไม่น่าจะอยู่ชั้นนี้หรอกนะ มันน่าจะอยู่ชั้นบนขึ้นไปอีกนะ เคยเห็นอยู่ บริเวณนี้ก็จะมีแต่หินพวกหินสีแดงแล้วก็เพชรอะไรแบบนี้นะคะ แต่ประเด็นคือเท่าที่สังเกตมานะเพชรนะมันจะอยู่ใกล้ๆกับหินอันนี้ค่ะ หินที่มันขุดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเห็นมา2รอบแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินกันหรือเปล่านะ แต่เสียงมันน่ากลัวมากเลย อ้าว เหล็กละ อ่ะ ขุดไป เราจะหาเพชร กองที่2นะคะ แล้วเราก็จะกลับ ไป บอกว่า Minecraft นี้คงไม่มีผีนะ เสียงมันน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้นี้ไม่รู้ว่าเสียงอะไร เราจะหาเพชรกองที่2แล้วเราก็พอแค่นี้ก่อนนะสำหรับการหาเพชรแล้วเราจะไปหา หินสีฟ้านะคะ หินสีฟ้าอีกบริเวณนี้เหรอ น่าจะขุดไปแบบนี้ อ่ะ เราเอาวันนี้ ขุดทางนี้ดิ คือขุดมาเยอะมากหลายหลุมมาก กลัวที่สุดคือกลัวหาทางกลับบ้านไม่เจอเนี่ย อ้าว ชิบหายแล้วไง ว่าแล้วพูดเมื่อกี้ หลายหลุมมาก หลุมไหนเนี่ย มันคือหลุมไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าขุดไปเรื่อยๆจนหาทางกลับบ้านไม่เจอ ทางที่ดีเราควรขุดอะไรแล้วเราควรอุดหลุมไว้นะ อ่ะ ปักไว้ตรงนี้ก่อน ปักทอสไว้ตรงกลางนี่ก่อน มันจะได้ไม่หลง อ๋อ ตรงนี้เหรอ ถึงโอกาสมันจะมี น้อยมากก็เถอะ บางคนก็โชคดีนะ เจอเพชร เจออันนี้อีกละ ก็ไม่ถือว่าแย่นะ เจออันนี้ ก็ขุดไป เผื่อมันได้ใช้ประโยชน์ นี่เสียงลาวาด้วย โอ้ ทองนี่นะ นี่ ทองนะคะ ทองนี่เอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง มันถึงคุ้มค่าที่สุด ทองเยอะมาก แค่นี้เหรอ ทองนี่นะ ทำไมบริเวณนี้ทองเยอะจัง คลิปนี้อาจจะยาวๆหน่อยนะคะ คือไม่ได้ตัดลงดูให้หมดหรอกค่ะ เพราะโอกาสที่จะเจอพวกเพชรอะไรมันหายากมาก <laughs> คือจะให้ดูหมดนี่คงน่าเบื่อนะ ตัดไปตอนที่หาเพชรเจอดีกว่า อุ๊ย ตกใจ ทองอีกละ ถ่าน ก็ทองนะ ทอง จะไม่เจอเพชรนะคะ โอ้โห ทองเยอะมาก อ่ะ ขุดไปอีก อุ้ย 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 เฮ้ย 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 โอ้โห เกือบอุดบ่ทัน ทุกคนหลีกเลี่ยงทาง ปิดมันไปซะ เราจะไม่เอาเพชรของเราไปเสี่ยงหรอก โอเค เราจะมาสำรวจบริเวณนี้อีกครั้งเพื่อเราจะหาเจอนะคะ ทางที่ดีเราควรขุดแบบนี้ เฮ้ย อีกแล้ว เฮ้ย เพชร โอ้โห หามาตั้งนาน นี่ไง ที่สุดเราก็เจอเพชรกับ กองที่สอง เรียกว่ากองที่สองหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม โอ้โห บอกเลยมีแค่อันเดียว สองอันท้อน มีแค่นี้เหรอ ดูก่อน เราจะไม่ตาถั่ว เราต้องดูอย่าง นี่ หมดแค่นี้เหรอ ก็ถือว่าได้อยู่นะ ดีกว่าไม่เจอ คือบอกว่าขุดนานมาก เราจะหาเจอเนี่ย เราไปหา ตัวสี ฟ้าฟ้าหินสีฟ้านั้นก่อนนะ คือเคยเจออยู่ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำอีกอันหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ถ้ำของหินสีฟ้าหรอก มันก็จะมีพวกแม่น้ำอะไรสักอย่าง ซึ่งเรายังไม่ได้ไปสำรวจนะ เพราะว่า คือเรายังไม่มีเกาะพวกอะไรอย่างนี้ที่แข็งแกร่งกว่านี้เลย โอเค ในเมื่อหาเพชรกองที่2เจอแล้ว ภารกิจต่อไปก็คือการ หาหิน สีฟ้า หินสีฟ้านะจ๊ะ เดี๋ยวเก็บของมีค่าไว้ก่อนนะ ของมีค่า อย่างเช่นพวกเพชรอะไรอย่างเนี้ย หิวข้าวจะตายอยู่แล้ว กินข้าวซะหน่อย น่องไก่แซ่บๆ ที่ฉันจงมา ไว้มาประมาณ1สัปดาห์แล้ว โอเค ได้มาละ เกาะอะไรมีครบหรือไม่ ดาบแล้วก็เป็นเหล็กได้แล้วนะ ต่อไปเราจะไม่จนเหล็กอีกต่อไปทุกคน เราควรใช้ดาบที่มีเหล็กนะ อันนี้มันคือดาบหินนี่นะ ไม่เอาดาบหินมันกากไป เรามีพวกเหล็กอะไรแล้ว เอาเหล็กมาย่างก่อน <laughs> เอาเหล็กมาย่าง โอ้ ทองก็เห็นเยอะอยู่นะ เหล็กล่ะ โอ้ย จากอันไหนเป็นเหล็ก อันไหนเหล็กนี่ เฮ้ยอะ เหล็กนี่ไง เอาอะไรมาเยอะแยะหินเนี่ย ออกไป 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 ออกไปจากชีวิตฉันซะ ไอหินบ้า ยังไงเราก็ต้องเก็บเหมือนเดิม หินมันจะจำเป็นก็ต่อเมื่อเรา ไม่เหลืออะไร กับไม้ด้วย โอเค เราไปตามหาหินสีฟ้ากันดีกว่า หินสีฟ้าเหรอ น่าจะอันนี้มั้ง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลงไปอีก ก็จะมีอะไรนะ ที่อุดไว้นะ เอ้ย นี่หรือเปล่านะ โอ้ นี่มันทางไหนเนี่ย โอ้ นี่ไง ใช่แล้ว ใช่แล้ว ทางนี้ ทางนี้ คือเราต้องเตรียมดาบอะไรให้พร้อมเลยนะ ฉันเคยตายมาครั้งหนึ่งแล้วในตรงนี้ บริเวณนี้นะ อ้าว หินอันนั้นหายไปไหนแล้ว นี่ไงหินสีฟ้าไงทุกคน หินสีฟ้า ใช่นี้ขุดได้ไหม มันคืออะไร หินสีฟ้าในที่สุดเราก็เจอแล้ว เท่าที่เคยเล่นมินิโวมา มันน่าจะเอาไปทำไฟฟ้านะ หินสีฟ้านี่ <laughs> อย่ามั่วสิ น่าจะไม่ใช่ หินสีฟ้าเราเจอแล้ว เราควรขึ้นไปดีหรือไม่ จะเจออะไร ถ้าเราลงไปนี่ อันตรายมากเลยลาวานี่ โอ้ เก็บไม่หมดนี่นะ มีคนปักทอดไว้ แล้วเราไปสำรวจถ้ำ โอ้โห ถ้ำนะ ถ้ำลึกแค่นี้เองหรือ อ่ะ เอาเหล็ก หินสีฟ้ามันน่าจะ เจอในบริเวณแถวๆนี้แหละ พวก ดินที่มันอยู่ชั้นแบบ ไม่อยู่ใต้อันนั้นมากเกินไป อยู่กลางๆนะ อยู่กลางๆระหว่างชั้นหินนะ น่าจะใช่นะ ไม่รู้อะไรก็ไปมั่วพูดแต่แหละ <laughs> โอเคค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจของเรากับการตามหาเพชรในตำนานของเรา ซึ่งหายากมากเลย อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ไง โอ้ ชั้นอันนี้มันมีอันนี้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย ต้องจัดละ ต้องลองแล้วไหม โอ้ ชิบหายเลย ต้องระวังลาวาหน่อยนะ อ่ะ กันลาวานะ โอ้โห ลาวา ใต้ลาวานะคะ เก็บไปเผื่อ เจ้าหินสีแดงอันนี้เจอบ่อยมากเลย ครบสูตร มีสีแดง สีฟ้า แล้วก็ สีอะไรอีก สีทอง แล้วสีน้ำตาล <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ สำหรับการหาเพชรนะคะ ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในคลิปนี้ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ไว้เจอกันค่ะ คลิปหน้าสำหรับ Minecraft เวอร์ชัน 1.16.3 นะ โอเคค่ะ